ตีคนเล่น ตีคนเล่น แล้วแต่จังหวะอิมแพค
ผมรู้ดี
โอ้ขาหาย
ก็เหนื่อย
อีกสิบลูก
เล่นไหมล่ะ ปิดแล้วยัง เอาไหม
แล้วผมฝากเอา สวย ไม่ค่อยได้นอนเลยช่วงนี้
ทีนึงนะขาร้อนสัตว์อะ
ฮะ
ย่อทีนึงสั่นอะสั่นแบบดิ๊ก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 อะขาสู้ไม่ไหวแล้วหมดจะหมด
แข็งแรงโคตรแข็งแรง
หมดจริงวันนี้ชิววิ่ง
บอกหมดหมดตกโอ้พัก
ไม่แต่วันนี้มันแบบมันเจอแต่เกมวางๆกันนี่นะเกมแก้ๆอย่างเงี้ย เหนื่อยคนละแบบมันเหนื่อยเหนื่อยคิดอะ
ไม่เลิกกันต้องให้เลิก
ต้องไปฝึกแล้วน่าจะได้ได้คิดได้เร็วกว่านี้
ตอนนี้ก็เจอชิบหาย
พวกลูก turn ผมอะผมรู้สึกผม turn ไม่ค่อยดีอะ
ที่ผมไม่ติดชอบยืนมองลูกอ่ะพี่
มองลูกคือไงพี่
ตีไปแล้วยืนมองก่อน
จะเดือนแล้วเนี่ย
ออกแบบไม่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 ไปต่อเนี่ยเหรอพี่
คือบางที คือบางทีเจอดาดมาหรือว่า back แบบคิดว่าเข้า back แล้วแบบ มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เจอพวกเดี๋ยวนี้แบบว่าเจอพวกที่แบบ
เดียว
back ดาด back ตกมาแม่งไม่ทันเลย
ต้องระวังนะ ใช่ถ้าพี่โดนลูกนึงอย่าง
มันไม่ชินไว้ยพี่
อย่างถ้าโดนอย่างผมโดนลูกแรกเงี้ยลูกต่อไปผมแบบผมไม่ตกเต็มแล้วนะ ถ้าไม่มีจังหวะผมไม่เอาไม่กล้า <laughs> ลูกแรกโดนปุ๊บผมไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
สวนมาเป็นกระสุนเลยผมไม่ดักไม่ถูกดักคอนไม่ค่อยหลุด
สวนแบบ พี่ต้องพี่ต้องไม่เททั้งตัวพี่ต้อง
สองพันนี้จะดี
อย่างอย่างผมเนี้ยถ้าผมรู้สึกว่าแบบผมเจออย่างนี้อะผมจะเคาะละ
ขอได้ไหม
ผมจะไม่แบบ นึกออกใช่ไหมผมจะไม่แบบ
ถ้าเทมันจังหวะมันไหล
พันแปดเลย
ใช่ยิ่งยิ่งถ้าเกิดมันถ้าเกิดว่าผมโดนดีดไปริมริมอย่างเงี้ยผมจะแบบผมจะค่อนข้างระวัง
แต่มันผ่านตัวไงผมน่าจะดักได้
โอ้ยไม่ได้หรอก
แม่งเร็วชิบหายเลยเนี่ยมันมาเห็นไหม
เฮียมันไม่ได้หรอก ผมปล่อยนะ
ไม่ได้
ผมผมไม่เอาแล้วลูกแบบเนี้ยไอ้พี่เร็วพี่ปล่อยได้นะคือผมอะ
ตกลงให้อยู่แล้ว ตกลงค่าลง
รออยู่แล้วรอลูกแบบนี้อยู่แล้วไม่เป็นไร โหพี่ถ้าดักลูกนั้นได้นะผมกลับเลยว่ะ
ลงคนเธอแล้ว
ไม่บ่อยไม่บ่อย
พี่ไม่แต่เขาเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอก
ที่วันนั้นเขาพาสาวไปกินข้าว
ไม่เพราะเขาเพราะเขาเขาเอาแต่คอนเลยตรงเขาปล่อย
งั้นพี่ก็ต้องพี่ต้องเอาแต่คอร์สเลยอะ
วันวันอังคารวันอังคารวัน
พอวงตรงเดี๋ยวเจอหย่อยๆมาเข้าข้างตัวอย่างเงี้ย
วันอังคารเขาเลี้ยวรถมาไปกิน
อืม
พี่ก็ต้องขึ้นมาระเนระนาดอีก
เขาว่าอยู่ ผมก็ขับตาม
อ๋อแต่แต่ไม่เป็นไรคือผมอะผมเตรียมตัวแล้วผมรอซ้อนอยู่แล้วถ้าถ้ามันปล่อยก็ไม่เป็นไรพี่ได้
มา ให้กาเป็นปาปาซี่ไป
ลูกที่ผมซ้อนทันคือแบบกะว่าแม่งแบบเฮียคือใส่เต็มเต็มแม่งแบบตายเฮียแม่งกลับมาได้อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเออก็ต้องยอมเขาอะแม่งเหนือ
เราไม่เห็น เราจะโดนบังอยู่
แล้วเดี๋ยวเราก็เราก็แก้กันไปอะไรเงี้ย
กำลังกำลังเปิดประตูลงมาเลยใส่ชุดตีแบดลงมาเนี่ยเลยเนี่ย
ทำไมอะพี่
เขามีแต่เลิกตีแบดแล้วก็ไม่กินกันหมูกระทะกัน ไม่มีแล้วใช่ไหม หมูน้อยเหรอผมนี่หมูกระทะไม่มีแล้ว
เอ๋ แม่
อย่าลืมติ๊กด้วยนะ
แม่ ฮัลโหลอะไรครับลูกนี้
เอาไว้เหรอ
แม่ ไม่รู้เดี๋ยวหาหรือเปล่าครับเจอกันครับผม ไม่ไม่ไปแล้วเพราะเขาไปกินหมู
ข้อไวกับลิง ไวกับลิง
ถามว่าอยากไหมอยากแต่คือมันจะดึกเกิน เอองั้นเดี๋ยวนอนน้อยพรุ่งนี้ เรื่องความดันแม่งก็ไม่ มีปัญหาเรื่องการตรวจอะไร ไม่มีแล้วมาเขาไม่เอามองมา ไม่อยากฟังอ่ะ ตามหาไม่เคยเจอ ตอนพี่ลิงพี่ลิงเขาตก เขาไม่กี่โมง
ปัสสาวะ
ผมจะตอบกับคน
เนี่ย
เออ มาดิ
ไอ้เหี้ยผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยแม่งบอกไม่ไป
มีสอง option มีสอง option
เดือนไม่ได้พี่ไม่ได้ผมเดือนละสองครั้งจริงๆพวกผมตั้งโค้ด
ไม่
ซึ่งซึ่งคราวที่แล้วคือเดือนนี้ถูกไหม ที่ที่ไปปิ้งย่างคือเดือนนี้เว้ย
ชอบพี่เอิญอ่ะ พี่ลิงพี่ลิงสะกิดพี่เอิญ
มีข้าวต้มกับมีข้าวต้มกับตีน้อยไม่เอาไม่เอาพอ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  เราต้องเราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกันเดือนละสองครั้งเราใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งถ้าไปไปได้แต่เดือนนี้จะไปไม่ได้แล้วนะ
หันมาไม่ไป
ถ้าถ้าไปไปได้แต่เดือนนี้จะไปอีกไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ย ไอ้พี่เพิ่งต้นเดือนเองพี่บอกไม่ไป
ภาสวรรณว่าไง ภาสวรรณ เอาดูรูปอะไรวะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมกลับไปกินห้องพี่
อ๋อวันไหน
เฮ้ย
เธอเธอคำนวณของเธอไปแล้วเดี๋ยวว่ากันครับพี่
ใช่ใช่
พี่เอิญผมนึกออกแล้วไอ้ร้านส้มตำที่พี่บอกว่าอยู่แถวๆคอนโดผมอะ อะไรวะลาบวาสนา
หนักไปเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
มันชื่อลาบวาสนาเหรอ
เว้ยลาบป้าอะไรอย่างพี่ลาบป้าอะไรวะ ส้มตำป้าอะไรอย่างนี่
อยู่ช่วงไหนวะ
มันอยู่ในซอยมันไม่อยู่ข้างถนน
ว่า ว่าจะไปไปได้แต่ว่าเดือนนี้หมดโควต้าแล้วนะ
ไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สี่
วันนี้วันที่แปดเก้าเองพี่
สิบเองนะ
วันนี้ที่
สิบแล้วพอเลยเหรอ
อ้าวก็เราไปแล้ววันที่สามอ่ะ
เข้าห้องอินเทอร์เน็ต
ทำไมต้องเสียงทำตาแดง
เขาไม่ได้หิวแบบหิวเวอร์อะ
จะนอนตีสองนะ
ไปแล้วมันไม่คุ้มอะ
ทำทำพิธีส่งเธอนอน
แต่ถ้าแต่ถ้าหิวมากไปด้วยได้ ฮะ
เอาคนที่จำได้ไหมนี่มันมีแต่เหลือแต่พวกพี่ๆเขาแล้ว
ไม่รู้ว่าแล้ว เจไปข้าวต้มพี่ตีพี่ปืนอะไป
ที่เรียกพี่เอิญ
ตีน้อย
เขาต้มที่ไหน
ข้าวต้มที่ไหนพี่เจ
ไม่รู้เลยพี่
ไปบอกโปเต้ปะล่ะ
เตะได้
ตรงเนี้ยเหรอ
ก็ร้านเดิมอ่ะ
อันนี้นับเป็นตีน้อยไหมอันนี้อันนี้ไม่หมดโควต้าใช่ไหม
ไม่เกี่ยวบอกโปเต้ไม่เกี่ยว
โอเค
อ่าโอเคครับเตะ
ได้ได้
ต้องมีโควต้งโควต้าด้วย
เออเขาไม่มีโปเตะนะ
พี่ไม่ได้ เนี่ยแม่งบอกผมว่าแบบเราจะต้องลด
มันดีแล้วใช่ไหม
พี่แม่งบอกผมเราจะต้องลดความอ้วนนะวันนี้กินข้าวเสร็จ
เราจะให้เข้าร่วมแก๊งนี้
อยู่หรือยัง
เออว่ะ
ไม่ไอ้กดตีมันหยุดเอง